คนน้อยเลยย้ายไป พอดีเขาได้เมียคน อำเภอท่าแร่เขาก็เลยย้ายไปอยู่พู้น ก็เลยย้ายออกจากสำเนาทะเบียนบ้าน จากลพบุรีไปอยู่ อุดร นี่ก็เลย ไปมีสำเนาทะเบียนบ้านอยู่ทางพู้นน่ะ เพราะว่า ข้อยให้ลูกอยู่พู้นข้อยย้านลูกเป็นคือกันกับข้อย บ่แม่นหยังดอกพี่น้องก็ข้อยสิบ่อยากให้ ลูกไปอยู่นำลูกนำเมียเท่าใด เวลาเราไปสร้างไปแปลงนำแล้วยามผิดใจกันมา เราสร้างมาจักว่าจักปีจนเราเฒ่าคือข้อยไปสร้างนำผัวจั่งซี้ล่ะ ผลสุดท้ายเจ้าของก็หนีมาแต่ตัว ลูกเต้าก็บ่ได้หยัง ลูกเต้าก็มานำแม่เบิด บ่ได้หยังจักแนวมาสร้างเอาใหม่เบิดข้อยก็เลย อยากให้ลูกเป็นเรือนเป็นซานของเจ้าของ ก็เลยอดสาหาเงินซื้อเรือนให้ลูกอยู่เอา ข้อยบ่อยากให้ลูกเป็นคือข้อย คันยามไปแล้ว ผิดกันมาไล่เราหนีคืองัวคือควาย ข้อยบ่อยากให้เป็นจั่งซั้น บัดยามเราหนีมาแล้วเราไปสร้างนำเขาจักว่าจักปีดีล่ะ ผลสุดท้ายเรามาแต่ตัว ซ้ำบ่หนำลูกเต้าเราก็มาแบกภาระนำเบิดซุคน มันสิเป็นจั่งซั้น ตกอยู่กับเราเบิด ข้อยก็เลยคิดว่าโอ๊ยคัน บ่อยากให้ลูกเป็นคือเจ้าของ ซื้อเรือนซื้อซานให้ลูกเอาเมียมาอยู่ทางพี้ซะดีกว่าว่า มันจั่งค่อยบ่มีคนไล่หนี ค่อยบ่มีคนไล่หนี คันไปอยู่นำพ่อเฒ่าแม่เฒ่าคือกัน คันถูกพ่อเฒ่าดีแม่เฒ่าดีก็ไคอยู่ ถูกพ่อเฒ่าบ่ดีแม่เฒ่าบ่ดีเราเฮ็ดหยังผิดไล่เราหนี เราเฮ็ดสร้างมาจนบ่แรงก็ตายบ่ดีล่ะพี่น้อง มาเริ่มต้นใหม่ซั่วสิได้ แต่ว่าก็ไคอยู่เป็นหยังบุญอยู่สาธุขอบคุณหลายๆเด้อเทวบุตรเทวดาหลาย <laughs> ผู้ข้าได้ <laughs> หนีจากผัวมาผู้ข้าก็หาได้เบิดซุแนวอยู่ <laughs> ขอบคุณฟ้า <laughs> ขอบคุณเทวดา <laughs> ได้เรือนได้ซานเบิดซุแนวให้ลูกให้เต้าอยู่อยู่ <laughs> ก็ไคอยู่พี่น้อง <laughs> แม่นเจ้าของสิลำบากมาเป็นคนใช้เขาก็ยังดีอยู่เรายังได้ส่วนซุแนว ได้เบิดซุแนวพี่น้องได้ที่ได้ทางได้เรือนได้ซาน แม่นจั่งสิหลังน้อยหลังใหญ่ส่ำกระต่ายดิ้นตายก็สร้าง ก็เป็นความภูมิใจเราหาได้เนาะ ช่วงนี้หาหยังบ่ได้ <laughs> ช่วงนี้กำลังเป็นหนี้ <laughs> ช่วงนี้กำลังทรัพย์จาง <laughs> เงินบ่เดินสะพัดคือเก่าดอกพี่น้องเอ้ยลุงวิทย์เอ้ยเงินข้อยบ่เดินสะพัดคือเก่า <laughs> อาสิเขียนว่าจ่มมาเห็นเจ้าจ่มอยู่บ่นะ เออข้อยจ่มข้อยก็บ่อายคนดอกพี่น้องข้อยมีข้อยก็ว่ามีบ่มีข้อยก็ว่าบ่มีพอได้ใช้ได้สอยก็บ่ขาดบ่เกินปานใด บ่ได้มีจนก้อนใหญ่จนพอสิได้ใช้หนี้เขา มีพอได้ใช้กินสืบมื้อไปซื่อ เงินนั่นเงินเก็บมีอยู่แต่ว่าเงินใช้บ่มี เงินใช้มีแต่พอได้เป็นหนี้เพิ่นแต่ก่อนก็บ่ได้เป็นหนี้เขาบัดนี้เป็นหนี้เขา ญ้อนนั่น คนมาใช้เงินข้อยเพิ่มนี่ล่ะ <laughs> หาแนวมาให้ข้อยยากนำ ปัญหาแก้เซาบ่เป็นจักเที่ยพี่น้อง แก้เปาะนั้นก็ยังเปาะนี้แก้เปาะนี้ก็ยังเปาะนั้น โอ๊ยจั่งแม่น สนุกพากันสร้างปัญหาให้ข้อยแรง <laughs> ข้อยนำแก้จนข้อยวินเบิดแล้วพี่น้อง <laughs> ถ้าแม่นแก้เสื้อผ้าออกก็สิเห็นแต่ตัวโคนโลน <laughs> เป็นไห้เป็นขาดอุบาทว์ให้ ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเอ้ย มาเป็นกำลังแรงใจให้ ทางพี่ก็5 ล้านดวงใจแล้ว โอ้ยลูซี่มาอีกแล้ว Hello ลูซี่ thank you you so much my friend welcome to my house Duangduean thank you happy to see you here thank you ขอบคุณเด้อลูซี่ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเอ้ยชวนลูซี่มาเที่ยวเมืองไทย ลูซี่มาเที่ยวเมืองไทยเด้อลูซี่เอ้ย Come to Thailand เด้อลูซี่ อยากให้ลูซี่มาเที่ยวเมืองไทยพี่น้อง มาเที่ยวเมืองไทยสิไปพาไปอยู่ขอนแก่น <laughs> มา Bangkok Thailand พี่น้อง Bangkok Thailand เป็นตาเที่ยวคือหยังนี่ Beautiful มาเด้อมาเด้อลูซี่ Come เด้อ come เด้อ Come to Thailand ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้อง เป็นกำลังแรงใจให้